อะไร เต้นตามเพลง
มาดิ ไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับช่องเรา AustyPook EP 2 อีกแล้วนะครับ เราต้องแอบมาเปิดก่อนมันมานะครับ คือวันนี้นะครับ เขาไม่ยอมแพ้ครับ เขาจะฉีดเปปไทด์ให้ได้นะครับ เขามาแล้วเขามาแล้ว
เธอ เธอซื้อกระเช้าให้เราเหรอ
เขามาแล้วทุกคน
ขอบคุณนะ
ปีศาจ
เธอซื้อกระเช้าให้เราเหรอ
ปีศาจมาแล้วทุกคน เขาไม่ยอมแพ้นะครับ
เรายังไม่แก่ขนาดนั้น
สำหรับวันนี้เขาไม่ยอมแพ้นะครับ กับเปปไทด์
คุมหิว ฉันไม่ได้ฉีด
นี่นะครับ เจอกันกำนำคลินิก
ไม่ใช่จ้ะฉันไม่ได้ฉันไปปวดฟัน
ปวดฟันนี้แล้วทำสุพรรณไม่ได้เหรอจ๊ะ
อุ้ย
เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางนะฮะเจอกันเซ็นทรัลอยุธยาครับ เปปไทด์ของหนู EP 2
อ๋อแล้วมัน
เขาเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้
เราจะไปกินมันหวานที่ดองกี้กัน
เขาจะไปเวสเกตนะฮะ
ใช่แล้วเพราะว่ามันมีมันหวานอยู่
เพื่อเปปไทด์
ไปกันเลยไม่ใช่ค่ะ
เปปไทด์
อีก 500 เมตร
ไม่ใช่ค่ะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางลาดไปยัง
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูใน
ไปดองกี้กันค่
กรุงเทพ
กังนำคลินิกนะครับว่า
ะ ไม่ใช่
การขึ้นชั่งนั้นเป็นยังไง
ไม่
<laughs> แล้วเจอกัน
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางลาดไปยังกรุงเทพ
ตอนนี้นะครับเรามาถึงกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เราจะไปกินมันหวานกันค่ะมันหวานดองกี้
ความพยายามนะครับคือการได้ฉีดเปปไทด์
ไม่ใช่
ก็ เมื่อวานนะ ของหมด
เขาพูดไปเรื่อยอะค่ะ
<laughs> ตัวยาหมด วันนี้ก็เลยเปลี่ยนสถานที่ซะเลยโมโหไง มาเวสเกตซะเลยครับวันนี้ ฉีดเปปไทด์
แป๊บซี่ดิไม่เคยฉีดอะ
เจอกัน
ของพวกนั้นอะ
กังนำคลินิก
ตลก ฉันไปทำอย่างอื่นฉันไม่ถอนฟัน
คุณผู้ชมครับ search Google ให้ผมดูหน่อยกังนำถอดฟันหรือเปล่า ได้ถึงแล้วครับเวสเกต
มันจะเป็นไปไหม อุ้ยมันบีบแต่ เรา เชฟ เธอทั้งหลายเลยใกล้
นี่ครับถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ที่จอดก็คงเต็มแอดเลยมั้ง
คือ ไม่ได้ตื่นเต้นที่ได้มาเที่ยวแต่ว่า
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
นี่ครับสีอะไรแต่ว่าตื่นเต้นที่แบบว่า ไม่ได้ฉีดเมื่อวานวันนี้ก็ต้องฉีดให้ได้นี่ เปปไทด์ใช่ไหม
ไม่ใช่แบบซีจ้ะ
เขาเรียกอะไรครับว่าอธิบายหน่อยคือที่ฉีดนี่คืออะไร
ไม่ได้ฉีด
ปากกาเหรอปากกา
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นยาชาที่ฉีดเหงือกแล้วเราจะถอนฟัน
ปากกา
มุ่งหน้าทางตะวันออก
ปากกานะฮะ
อีก 600 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
เพอเจอ พูดไปเรื่อย
ถึงแล้วนะครับเจอกันกังนัมครับ
กินมันค่ะ ไปกินไอ้นี่กันมัน
ไปครับ
ดองกิดองกินะ
อันนี้เดี๋ยวเราไปกังนัมคลินิกก่อน
ไม่ใช่ค่ะทุกคนเขาพูดไปเรื่อยเนาะ อย่าไปฟัง
เช็คตัวเองหน่อยนะครับว่าจะขึ้นไหม
ไม่ขึ้นหรอก ไม่ขึ้นเลยนี่ไม่ทำอะไรนี่ ฉันเป็นพี่เธอ นี่เธอดูสินี่
นี่ครับท่านผู้ชม นี่คลินิกฟันเหรอ นี่คลินิกฟันเหรอ
เธอไปแล้วบ๊ายบายเธอ
ไปไหนอ่ะเดี๋ยวไปส่งข้างใน นี่ครับทุกคน ระหว่างที่รอคุณเขานะ ไปเสริมสวย เสริมความงาม เพราะผมเป็นคนขี้เกียจรอ ไม่ค่อยชอบไปนั่งรอในห้องนั้น กลิ่นมันแรง ผมก็จะชอบมานวดรออย่างเงี้ย อ๋อสุดยอดเลยครับทำงานมาเหนื่อยๆนะ เจอเก้าอี้นวดนี่มันสุดยอดเลยนะ เดี๋ยวหลับก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอดูตอนเข้ามาเลย โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชม แนะนำนะใครเหนื่อยๆนะทำงานมาเหนื่อยๆตกเย็นมาหาเก้าอี้นวดตัว โคตรผ่อนคลาย มาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคน
โอ้ยดูค่ะ
ทุกคนดูดิตัว
เอาน้ำมาฝากจากคลินิกทำฟัน
ทุกคนเขาฉีดมาแล้วเปปไทด์ไหนขอดูรูหน่อย
ไม่มี ไม่ได้ทำนะ
มาแล้วทุกคน เขาฉีดแล้วเขาลมณ์ดีแล้วนี่ให้กินน้ำแร่ด้วย
เขาให้น้อง โอเคคนนี้คนแก่เขามานวด ทุกคนเห็นไหม เขานอนนวดอยู่ นี่ ไม่เห็นหรอกเพราะว่ากล้องมันจับหน้า คนแก่เขามานวด คุณอยากมีเครื่องอันนี้
ไม่
ไว้ที่บ้านไหมคะคุณอยากมีเครื่องอันนี้ไว้ที่บ้าน
ได้เปิด <laughs> ไม่ได้เปิดใหม่
คุณอยากมีไหมผมจะซื้อให้ หล่อมาก พระเจ้า เกิดมาเพื่อความหล่อจริงๆ พระเจ้าโคตรหล่อ น้องกี่นะ
ตอนนี้นะครับก็ฉีดเปปไทด์เสร็จแล้วนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไม่ได้ฉีด
ตอนนี้ก็จะเป็น ช่วงซื้อเสื้อผ้าต่อ
ไม่ฉีดไปค่ะอุ้ยทำไมทำเหมือนไม่
ถ้าช่วงซื้อเสื้อไง
ได้ซื้อ
<coughs> ไปไหนเนี่ยน้องกี้เหรอ
ไปดองกิ
แต่ซื้อเสื้อก่อน
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
<laughs> ไปดูซิว่าเขาจะได้อะไร
ไม่ได้หรอก
นี่แหละครับ ท่านผู้ชม ก็ตามที่เห็นแล้วครับผม จริงจังกับการใช้ชีวิตในการเลือกเสื้อผ้ามาก
น่ารัก
น่ารัก
อันเนี้ย กับสีนี้
สีนี้ดีกว่า
ไหน
สีสว่าง ไม่รู้ดิเราชอบสีสว่างมากกว่า เอาอีกแล้วนะครับ เจอไม่ได้
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ ปีนี้จะไม่ใช้เงิน
แต่ว่าคือปุ๊กคือเขาแบบว่าเห็นป้ายเซลล์ไม่ได้ เขาจะเลี้ยวทันที แต่อย่างผมไม่ชอบนะครับผม
แปะแบบนั้นมี
ครับ เอาอีกแล้วครับ
เธอน่าเอานะเพราะว่า
อะไรอ่ะ เอาก็ขับรถ เหมาะไหมทำจริง
อ้าวแล้ว
ออกแดดครับ <laughs> ตอนนี้ไมค์ของเราเหลือ 20% นะครับ
ให้กลิ่นหอมของ
เอานะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วดองกี้
มันญี่ปุ่นไหมมันเผาอ่ะมันหวานอ่ะ
ไปดูกัน ไปดูกัน วันนี้คุณปุ๊กมาเดินดองกี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเขามาฉีดแป๊บไทย
ไม่ใช่
เอาแล้วครับ นี่ฉีดเสร็จแล้วก็จัดอีกแล้ววันนี้
คืออะไร
มันเผานะครับ
อันนี้คืออันใหญ่ เราไม่เข้าใจว่าอ๋ออันนี้89เธอเอาไหม
ไหนดูสิ ไม่เอาแย่งเธอเอา
No
What? ไม่ ซื้อทำไมหลายอัน
งั้นก็ซื้ออันเดียวเลยนะ
ไหนดูซิเป็นยังไงให้เขาดูหน่อย
149
ป่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยผมต้องเดินโซนนี้ก่อนแล้วล่ะ
ไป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 รีบไปรีบไป
ชอบมากของเล่น รีเบทจังเหรอ กิน เอาวันนี้
เหลือ1,100
โอ้งั้นไม่เอา นี่นะครับ คุณปุ๊กเขาช้อปปิ้งทางนี้เขาชอบมากแบบนี้นะ
ใช่ชอบมาก
มาปุ๊กมา
เธอเอาอะไรเราจะได้เอาไปเทสเลย เอารถเลย
ปุ๊กมาเร็วเอาไหนเอาไหน
เต้นตามเพลง
นี่ได้เห็นอาหารดีใจเลยอะเห็นอาหารดีใจครับ
เต้นตามเพลงดองกิ
เห็นอาหารดีใจเลย
รอเพลงมาก่อนรอเพลงมาก่อน
เอาใหม่ดิ เอาไหมมา มาดิ ไม่มี นี่นะครับ
เต้นตามไป
ปวดหัวเลย ไม่รู้ เดินไปก่อน เดินไปก่อน เดินตรงไปก่อน
นี่น่ากินจัง
น่ากินทุกอย่างครับ หลังจากฉีดเปปไทด์
บ้าบ้าบ้า
มาดิซื้อมาชากินดีกว่า
เธออยากกินอะไร
เธอซื้อมาชากิน
ข้าวอบ ไม่เอาเหลือบาน ซื้ออะไรดีนะที่มันแบบ
ดูครับทุกคน
ไดฟุกุ
ของเยอะชิบหาย อะไรของเธอเนี่ย
เต้นตามเพลงเต้นตาม
นี่ดีกว่าทางของเรา นี่ดีกว่าทางของเรา นี่ครับทางของเรา นี่ดีกว่าทุกคนทางของเรา เราบวยไหม ไปจ่ายตังค์ ระหว่างไปรถ ไม่ไหวครับไม่ไหว มันหวานต้องเข้า เอาอีกแล้วนะครับ
เย็นหวานน้อย
เขาเอาอีกแล้วครับ หลังจากฉีดเปปไทด์แล้วบอกว่าผอมลง
ไม่ฉันไม่ได้ฉีด ไม่มึง
<laughs> สรุปเราก็ ไม่ได้อะไรเลย
ได้มันหวาน
ได้นิดหน่อย แต่หมายถึงว่า คือคุณผู้ชมของสาขานี้น้อยไหม
น้อย
ปกติเราไป
ไปสาขาอื่น
บางแค
ใช่
แล้วก็ศรีนครินทร์นะครับ ของเยอะกว่านี้มาก
วันนี้มากี่โมงแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ จะ 2 ทุ่มแล้ว
แต่มันหมด
แต่คือมันประเด็นมันไม่ใช่ดองกี้อะ กังนำคลินิก
ไม่ใช่ไง
คือพูดหลายรอบแล้ว <laughs> ขอสปอนเซอร์ให้แฟนผมหน่อยก็ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เขาให้สปอนเซอร์ไม่เอาเหรอ
<laughs> สปอนเซอร์เลยเหรอ
เออที่ผมดังนะ
ตอนไหนวะ
<laughs> ไปเราไปเจอที่รถดีกว่า เอาครับทุกคน ก็ กลับบ้านนะ พลขับทำงาน <laughs> ก็คือแบบว่า ก็คิดในใจแต่แบบว่าเราไม่ขับให้ แต่ว่าก็คิดไปเถอะ เราก็จะนอนอยู่งี้นะ คือมาทำอะไรอ่ะ
นี่ไปทางไหน
สาย เอาละไปแล้วครับ ดึกแล้ว เราจะเจอกันคลิปหน้าอีกนะจ๊ะใช่ไหม
ใช่จ้า
บ๊ายบายดิช่องอะไรเนี่ย
บ๊ายบายช่อง
ติ๊บปุ๊บ ช่องอะไร
ก็พูดไปสิ
อ้าวเธอก็พูดดิ
ขับรถมีสมาธิอยู่
อ๋อ เร็วๆ
ช่องอาร์ตี้ปุ๊ก
ไปแล้วครับ เนี่ยดูกันอย่างนี้นะผมก็อยู่อย่างนี้แหละสองคน
สองคนจริงปะ
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ
บายบาย
นี่ครับ ร้อนๆ ใครขับสุพรรณกรุงเทพ340ก็แวะชิมได้ครับ
เปิดทุกวัน
<laughs> ข้างปตทไฮเนเก้น
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไหมเนี่ย